สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ก็มาปล่อยวัวนะครับ อยู่ในช่วงเย็นๆนะครับผม ช่วงเย็นๆที่ ร้อนระอุนะฮะ ก็มาปล่อยแถว ข้างสระเนาะมันเป็นคลองนี้นะครับ นี่เดี๋ยวปล่อยให้มันเดินกินไปนะครับ เขาก็ คอยดูเอาเผื่อมันขึ้นมาข้างบนนี้มันจะเดินกลับเนาะแล้วก็จะไม่หิวนะนี่ผมก็เอาเลี้ยงอยู่แถวนี้ มันไม่ได้ลงไปกินนานหญ้าก็ขึ้นอยู่นะ เนี่ย ลมเย็นๆสบายนะ อากาศดีมากวันนี้แต่ ไม่ดีตรงที่มันร้อนนะฮะ ร้อนมากตอนนี้ แดดส่องโอ้โหปานเผา ร้อนมากอะ นี่ก็มันก็เดินกินกันไปนะครับ เดินวนไปวนมาตรงนี้มันก็ไม่ไปกันเพราะว่าเป็นทางตันกลัวมันขึ้นมาอย่างเดียวเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็ต้องไล่มันลงไปนะฮะ นี่ก็ <sighs> อากาศร้อนนะครับ มันเดินกินไปมันไปถึงตรงนู้น โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับมาปล่อยวัว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ